เผอิญว่าได้ไปฟังข่าวข่าวหนึ่งมา ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ พอได้ยินข่าวแบบนี้เราเป็นคนแบบอยู่บ้านสวนเนาะ แวดล้อมไปด้วยต้นไม้ก็เกิดการแบบ วิตกกังวล มากๆ
Naja, ist doch wurscht, dann lassen wir es irgendwie, es ist, kann man ja machen. Aber irgendwas ist gut. Naja, gut. Also jetzt nehmen wir es mal vom Einkauf rein. Ja, ja, jetzt sind wir ja wieder. Und naja, irgendwas nehmen wir halt wieder da jetzt. Mit Tanz und, und, und Tanzdarbietungen waren da und Fete natürlich auch, alles was so dazugehört. Also war wie so ein, wie so ein, ja, wie ein Fest, kann man sagen.
ฝนทำท่าจะตกมาอีกแล้วค่ะ ฟ้าครึ้มมากๆเลย กล้วยที่ไม่ได้ปลูก แต่มีกิน อุ๊ย ยุงอย่ามากัด อุ๊ย ยุงยุงยุงกัดตา ตื่นเช้ามาก็หน้ายังไม่ได้ล้างฟันยังไม่ได้แปรงผมยังไม่ได้หวีมาดูกล้วยของเราก่อนค่ะ แค่เห็นกล้วยนี้ก็ชื่นใจแล้วจ้า วรุตาจะพาทุกคนมาดูกล้วย กล้วยที่ไม่ได้ตั้งใจจะปลูก แต่ก็ ทำให้เราได้มีกิน เครือนี้สวย วรุตายังไม่ได้ต้องตัดหัวปลีอุ้ย ยุงกัดตา ส่วนตัวนี้ ยังไม่ได้ตัดหัวปลีเพราะว่าเขา เอ่อยาวเลยมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนตัวนี้ให้ดูน่ารักมาก ทั้งเครือมีแค่นี้เองแล้วก็นี่ จองเรียบร้อยแล้วค่ะ คุณหอยทาก เครือนี้แล้วก็ต้นของเขา เอียงกระแทแล่มาแบบนี้แล้วค่ะ สงสัยจะดูแลตัวเองไม่ให้หนักไปกว่านี้ น่ารักน่ารักมากๆเลยค่ะ มาเดินดูสวนกล้วยที่วรุตาไม่ได้ปลูกด้วยกันนะคะ อันนี้ก็ ลูกเขาก็กำลังจะโต มาดูเครือนี้ น่ารัก คือกระยุมกระยิมแค่นี้ละค่ะ มีให้กินแค่นี้วรุตาก็ดีใจแล้วค่ะ เพราะว่าเป็นกล้วยที่ เราก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะ ทำให้เราได้มีกิน แล้วก็มุมโน้นก็จะเป็นอีกจุดหนึ่ง แต่มุมนี้นะคะจะเป็นจุดที่ กล้วยจะต้นใหญ่ เพราะว่าจะเป็นทางที่น้ำไหลมาจากมุมโน้นแล้วก็ไหลมาสู่มุมนี้ กล้วยตรงมุมนี้ก็จะมี เครือที่แฟนเพิ่งตัดไป แล้วก็มีเครือนี้ ที่กำลังจะสุก นี่เครือนี้ค่ะ ก็ต้องรอกันอีกนิดนึง ส่วนมุมอื่น ก็ กำลังทยอยกันออกค่ะ ส่วนกล้วยที่อยู่ตามใต้ต้นไม้แบบนี้วรุตาก็ปล่อยเขาไว้ค่ะ ปล่อยไว้ให้เขาโต ถ้าเกิดเขาไม่มีลูกก็จะตัดลำต้นเขามาวางไว้ใต้ต้นไม้เพื่อที่สร้างความชุ่มชื้นให้ภายในสวนของเราเองค่ะ น้ำมีแค่นี้เอง วันก่อนยังสูงมาจนถึงขอบวันนี้เหลือครึ่งเดียวแล้วค่ะ มะม่วงเบา ที่วรุตาปลูกเอาไว้ไม่ได้ซื้อต้นนะคะ เป็นเพาะจากเมล็ด แล้วก็ก็สูงมาประมาณนี้แล้วค่ะ หมากเม่าสองต้นไม่ค่อยได้กินลูก เพราะว่าเขาอยู่ใต้ต้นคูน แดดเขาจะได้รับไม่เต็มที่แต่ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้มาเดินรับลมชมวิวสวนของวารุตาด้วยกันค่ะ ตัวนี้เป็นต้นหางนกยูง ซึ่งเขามาเกิดเองแล้ววารุตาก็ปล่อยให้เขาโต แล้วก็ย้ายเขามาปลูกมุมนี้ ไม่รู้ว่าจะเป็นดอกสีอะไร น่าจะเป็นสีส้มก็คอยมาลุ้นกันด้วยกันนะคะ ต้นเกาลักสองต้น ต้นนี้ กับต้นนู้น ต้นนู้นเริ่มแรกดูเหมือนเขาจะไม่ค่อยแข็งแรง แต่ต้นนี้เขาจะแข็งแรงมาก แต่พอสุดท้าย ต้นนี้กลับเล็ก ต้นนู้นกลับโต อะไรก็เอาแน่นอนไม่ได้เลยค่ะ นี่คือต้นอะโวคาโด เอาเมล็ดมาฝังนะคะ แล้วเขาก็ โตมาให้เราได้ถึงขนาดนี้ ปลูกไว้ สองเมล็ด เมล็ดหนึ่งโตดี ส่วนอีกต้นนี้กำลังตะมุตะมิเลยค่ะ นี่เลย แล้วคุณเซาอะไรนั่นน่ะ ตามหมามีมาเหรอ เซาตามวารุตามา หมามีไปไหนหนูไปด้วย แล้วหนูได้ออกกำลังกายยังอ่ะลูกวันนี้เหรอ ได้ออกยัง ยังเหรอ เออเออเดินดีๆเดินดีๆ สวัสดีค่ะเจอกับวารุตาอีกแล้วเผอิญว่าได้ไปฟังข่าวข่าวหนึ่งมา ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ พอได้ยินข่าวแบบนี้เราเป็นคนแบบอยู่บ้านสวนเนาะแวดล้อมไปด้วยต้นไม้ก็เกิดการแบบ วิตกกังวล มากๆเกิดการตระหนกตื่นตัวขึ้นมาว่าถ้า เกิดขึ้นกับเราแล้วจะแก้ไขอย่างไร ข่าวนั้นก็คือข่าวที่คุณยายอายุเก้าสิบสี่ปีเธอถูกงูเห่ากัดในบ้าน คือจากที่วรุตาดูภาพแล้วนะคะ คือคุณยายนอนอยู่อยู่บนพื้น แล้วเธอก็มีข้าวของอะไรที่สำหรับคนแก่ยาดมยาหม่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วเผอิญว่างูเห่าอ่ะ เขามาเลื้อยมาทางเอ่อข้างบน แล้วคุณยายนอนหนุนหมอน งูเห่าเองอ่ะเขาก็ไม่เห็นว่ามันคืออะไรเพราะว่ามันมี มีหมอนบังอยู่ความสูงของหมอนเนี่ยทำให้งูเห่าไม่เห็นเขาก็เลื้อยไปเรื่อยๆเผอิญว่า คุณยายเนี่ย เธอ เอื้อมมือไปหยิบผ้าเช็ดปากเช็ดอะไรของเธอกระดาษทิชชู่อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยเกิดมีการเคลื่อนไหวเกิดขึ้น แล้วคุณยายก็วางพาดมือไว้ใกล้ๆกับงูเห่าคุณยายก็แบบไม่รู้ว่ามีงูเห่าอยู่ ครั้งแรกงูเห่าก็คงงงๆอยู่มันคืออะไรพอครั้งที่สองคุณยายกระกระดุกกระดิกอีกรอบหนึ่งงูเห่าก็เข้าไปดูดูใกล้ๆว่ามันคืออะไรพอครั้งที่สามคุณยาย กระดุกเอกระดุกกระดิกอีกครั้งงูเห่าก็เลยกัด นี่คือสิ่งที่วรุตาได้เห็น นั่นก็คือ การนอนบนพื้น เป็นสิ่งที่วรุตากลัวมาก แล้วทำไมบ้านเราถึงต้องนอนมุ้ง ปัญหาของเราเริ่มแรกที่แฟนเขาคิดนั่นก็คือกันยุง แต่สำหรับวรุตานั่นก็คือกันสรรพสัตว์เลย เพราะว่าตอนที่เรานอนเราไม่รู้เลยว่ามีอะไรมาไต่มาเลื้อยมาอยู่ข้างๆตัวของเราบ้าง แต่ถ้าเกิดว่าเรามีมุ้ง อย่างน้อยมุ้งก็เป็นปราการด่านแรกที่จะกัน ตัวเราจากสิ่ง สิ่งแบบนี้ ถ้าจะลอดเข้ามาในมุ้งได้อะมันก็อาจจะเป็นแมลงตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งบางครั้งมันแบบมันอาจจะมีผลบ้าง แต่มันก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมาย แต่ถ้าเกิดเรานอนในที่โล่งๆอะไรอย่างเงี้ย เราไม่มีอะไรกั้น แล้วพอเราหลับสนิทเราไม่รู้เลยว่าเรากำลังนอนคู่อยู่กับอะไร แล้วอะไรกำลังจะเดินมาหาเราบ้างอะไรอย่างเงี้ย วรุตาเปรียบเสมือนมุ้งเปรียบเสมือนกับรั้วบ้าน รั้วบ้านของเราถึงแม้ว่ามันจะเป็นไม้เก่าๆผุพัง แต่มันก็ยังเป็นรั้วที่บ่งบอกได้ว่าหึนี่พื้นที่ส่วนตัวนะ ห้ามเข้าอะไรเงี้ย เป็นมุ้งก็เช่นเดียวกัน เจอ เอ๊ะ นี่คือเข้าไม่ได้นะ อะไรประมาณนั้น ถ้าพยายามจะเข้า ก็แสดงว่าเธอบุกรุก ถ้าบุกรุก เธอก็ต้องสู้กันหน่อยอะไรประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ย นี่คือความคิดของวารุตาเลยนะคะ เห็นเคสคุณยายแล้วก็เคยฟังมาอีกหลายๆเคสมาก ในกรณีแบบนอนขึ้นมาขนาดนอนอยู่บนเตียงตื่นขึ้นมางูเห่าอยู่ข้างๆอะไรก็มีอะไรอย่างเงี้ย บางคนนอนคู่กับงูแบบเวลาเรานอนเสร็จแล้วแล้วเนี่ยเราจะมีผ้าห่มผ้าผวยผ้าอะไรซึ่งวางอยู่บนเตียง บางครั้งแล้วเนี่ยเราอาจจะพับเก็บบางครั้งเราอาจจะไม่พับเก็บอย่างเงี้ยพอเราจะไปนอนเนี่ยเราก็ซอตัวลงไปเอ่อใต้ผ้าห่มแล้วก็หลับ บางครั้งอ่ะเราไม่รู้เลยว่าไอ้ใต้ผ้าห่มอ่ะมันมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราเข้ามาตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือสิ่งที่เราไม่รู้แต่สิ่งที่เราจะต้องรู้และป้องกันตัวเราเองวิธีการง่ายๆนั่นก็คือก่อนนอนสะบัดที่นอนถ้าจะป้องกันในช่วงระหว่างที่เราหลับแบบสบายใจนั่นก็คือเราต้องมีมุ้งบางคนบอกว่าโหถ้าฉันมีมุ้งฉันนอนไม่หลับหายใจไม่ออกมันอึดอัดอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ชินอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นในบริเวณรอบบ้านของเราหรือแม้กระทั่งภายในบ้านของเราเองจะต้องจัดของให้เป็นระเบียบเน้นว่าของอย่าเยอะ ถ้าเยอะมีที่ซ่อนเยอะ เมื่อมีเยอะการที่เราจะไปดูไปสอดไปส่องให้เห็นทั่วๆก็คงจะเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ สัตว์เขาก็ต้องการความเป็นส่วนตัว เราก็ต้องการความเป็นส่วนตัว ฉะนั้นแยกกันให้ออกระหว่างสัตว์กับคน เราก็ต้องแยกก็เรียกว่าสภาพความเป็นอยู่ให้แตกต่างจากเขา เขาชอบอยู่ที่รกๆที่เป็นมุมที่ซอกซามอะไรพวกนั้น ฉะนั้นบ้านของเราก็ต้องไม่จัดแบบนั้นค่ะ เขาอยากจะมาหาเราไหมวรุตาเขาคงไม่อยากจะมา แล้วเราก็ไม่อยากให้เขามาด้วย เพราะว่าเขาก็รักชีวิตเราก็รักชีวิตด้วยกัน แต่บางครั้งถ้าเกิดเราอยู่ใกล้กันความผิดพลาดย่อมเกิดขึ้นได้ แล้วถ้าความผิดพลาดนั้นมาเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา แล้วถึงวันนั้นเราต้องสิ้นชีวิต วรุตาถือว่าไม่คุ้มกันเลยจริงๆค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ด้วยความรักและความห่วงใยจากวารุตาค่ะ แล้วก็เป็นคติเอ่อ เตือนใจให้กับตัวเราเองด้วย เพราะเราเป็นคนอยู่กับสวนอยู่กับต้นไม้อยู่กับธรรมชาติ เมื่อมีธรรมชาติแน่นอนสรรพสัตว์เขาก็อยากมาอยู่ด้วย ก็เป็นเรื่องธรรมดามากๆ แต่เราจะดูแลตัวของเราเองอย่างไรให้รอดพ้น และให้เขาอยู่ห่างจากเรา นี่คือวิธีการง่ายๆค่ะ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจที่ให้กับวารุตาด้วยดีเสมอมานะคะ เดี๋ยวเจอกับวารุตาในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย